Good morning students in มัธยม 3 สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษของ Kru Jee Channel เองนะคะ วันนี้นะคะเราจะต่อในเรื่องของ present simple tense ในคราวที่แล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะต่อในเรื่องของการเติม es แล้วก็ s ท้ายคำกริยานั่นเองนะคะหลักการเติม s นะคะหรือ es ท้ายคำกริยามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะหลักการเติม s หรือ es ข้อที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่านะคะคำกริยาที่เติม s หรือ es นะคะ มีได้ใน tense เดียวนะคะ เท่านั้นก็คือ present simple tense นะคะ แล้วกริยาที่เติม s หรือ es ได้นั้นนะคะ ประธานของประโยคจะต้องเป็นเอกพจน์เท่านั้นค่ะ เอกพจน์คืออะไรนะคะ ทบทวนเอกพจน์ก็คือมีแค่1คนเท่านั้นค่ะนะจำไว้ว่าเอกแปลว่า 1 ฉะนั้นเอกพจน์ก็คือ 1 คนนะคะตัวอย่างเช่น ประโยคแรกนะคะ She goes to the park once a month นะคะ แปลว่าเธอเนี่ยไปสวนสาธารณะ 1 ครั้งต่อเดือนนั่นเองนะคะ goes นะคะจึงเติม es นะคะ เพราะว่า she เป็นคนคนเดียวเป็นเอกพจน์นั่นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่า Jane always reads cartoon books after finishing her homework นะคะ แปลว่าเจนเนี่ยนะคะ มักจะอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยบ่อยๆเลยหลังจากที่เธอเนี่ยทำการบ้านเสร็จนั่นเองนะคะสังเกตว่า read ตัวนี้นะคะเป็นคำกริยาแล้วก็เติม s เหมือนกัน ซึ่งมี always นะคะเป็นคำบอกความถี่เพื่อบอกว่าเจนเนี่ยทำสิ่งนี้นะคะหรืออ่านหนังสือเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของกฎหลักการเติมนะคะ s หรือ es ข้อที่ 1 เขาบอกว่าถ้ากริยานะคะหรือคำกริยาเนี่ยลูกลงท้ายด้วย s s s c h s h o x หรือ z นะคะให้เติม es นะคะเช่น คำคำนี้ค่ะ wash นะคะ แปลว่าล้างนะคะ เมื่อเราจะเปลี่ยนเขาให้ เป็นคำกริยาที่ตามหลังคำนามหรือประธานที่เป็นเอกพจน์จะกลายเป็น washes นะคะ เติม es เข้าไปข้างหลังนะคะ คำว่า go นะคะ เติม es เหมือนกันนะคะ แปลว่าไป fix นะคะ ก็เติม es เพราะว่าลงท้ายด้วย x ใช่ไหมคะ แปลว่าซ่อมนะคะ pass นะคะ ลงท้ายด้วย ss นะคะ ก็เติม es เช่นเดียวกันค่ะ แปลว่าผ่านนะคะ แล้วก็ teach ลงท้ายด้วย ch นะคะ จึงเติม es ได้เลย ซึ่งแปลว่าสอนนะคะอันนี้คือตัวอย่างคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัวอักษรเหล่านี้ให้นักเรียนเติม es ได้เลยนะคะ ในข้อที่ 2 เขาบอกว่า ถ้ากริยาที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ตัวอย่างเช่น study นะคะ แปลว่าเรียน ให้ตัด y ออกแล้วเปลี่ยนเป็น i จึงเติม es นะคะ เช่นเดียวกับคำว่า fly ที่แปลว่าบินนะคะ จึงตัด y ออกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเติม i แล้วก็ es นะคะคำว่า fry คำนี้ที่แปลว่าทอด เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึง try ด้วย ฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ดูดีๆว่ากฎแต่ละข้อเป็นอย่างไรนะคะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s ปกติ นักเรียนจำสระได้ไหมคะ สระในภาษาอังกฤษประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ถามก่อนสระในภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวนะ สระในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ A อะไรอีกคะลูก E I อะไรคะ O แล้วก็ U นะคะอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเขียนในโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะสระนะคะ ย้ำว่ามีทั้งหมด 5 ตัวประกอบด้วย A E I O U จำไว้ว่าถ้าหน้า y เป็นถ้าเป็น a e i o หรือ u เนี่ย ให้เติม s ได้ปกติเลย เช่นอะไรบ้าง เช่นคำว่า play ที่แปลว่าเล่นนะคะ เติม s ได้เลยคำว่า buy ที่แปลว่าซื้อ เติม s ได้เลย say ที่แปลว่าพูดก็เป็น says ได้เลย แล้วคำว่า stay ที่แปลว่าอยู่ก็เติม s ได้เลยนั่นเองนะคะกฎข้อต่อไปค่ะ หลักข้อต่อไปก็คือข้อที่ 4 เขาบอกว่า ถ้าเป็นคำกริยาปกตินะคะ ที่ไม่เข้าตามกฎนี้ ให้เติม s ได้ตามปกติเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างคำว่า come นะคะ ที่แปลว่ามา ก็สามารถเติม s ได้เลยนะคะ ถึงจะลงท้ายด้วยตัว e นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เติม s ลงไปได้เลยนะคะคำว่า feel นะคะ ก็เติม s ได้เลย แปลว่ารู้สึกนะคะ เช่นเดียวกันคำว่า stand นะคะ เป็น stands นะคะ drink ที่แปลว่าดื่มก็เติม s ได้ปกติเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ทบทวนค่ะ กริยานะคะจะเติม s หรือ es ได้นะคะ ในประโยคของ present simple tense นะคะ ที่เป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้น ย้ำนะคะว่าคำกริยาเนี่ยจะเติม s หรือ es ได้ จะต้องเป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้น แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามนะคะ จะมีกริยาช่วยที่เป็น verb to do หรือ does นะคะในการช่วย ดังนั้นกริยาเหล่านี้นะคะจะต้องเปลี่ยนกลับเป็นรูปเดิม หรือตัด s หรือ es ออกนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธหรือคำถามเนี่ย เราในกริยาที่ว่าเราเคยเติม s หรือ es เนี่ย เราจะต้องตัดออกนะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะ เช่น Tammy sends a call sorry ค่ะ a letter to his mom once a month นะคะ แปลว่าแทมมี่เนี่ยนะคะ ส่งจดหมายให้กับแม่นะคะ1สัปดาห์ 1 ครั้งต่อเดือนค่ะ ขอโทษค่ะ 1 ครั้งต่อเดือนนั่นเองนะคะ send คำนี้ปกติแล้วถ้าเป็น verb หรือคำกริยาปกติจะเป็น send send แปลว่าส่งนะคะ แต่เมื่อแทมมี่มีหนึ่งคนเป็นเอกพจน์ send ตัวนี้จึงต้องเติม s ค่ะ จึงกลายเป็น sends a letter นะคะอันนี้คือตัวอย่างในประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปค่ะ ครูยังคงเอาประโยคนี้มาเหมือนเดิมนะคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือ Tammy sends a letter to his mom once a month นะคะ คือ Tammy เนี่ยส่งจดหมายนะคะ ให้กับแม่นะคะของเขา เดือนละครั้งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ประโยคปฏิเสธนะคะ จะสามารถแต่งได้ว่าอย่างไร ก็คือ Tammy doesn't นะคะ หรือ does not เอา does มาช่วย เพราะว่า Tammy มีคนเดียวนะคะ จึงเป็น doesn't แล้ว send ตัวนี้ไม่ต้องเติม s กลายเป็น verb ธรรมดานั่นเอง หรือคำกริยาธรรมดา ส่วนที่เหลือคือเหมือนเดิม ง่ายใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูต่อไปค่ะ การแต่งประโยคคำถามนะคะ เราก็แค่นำ does ขึ้นมาเป็นประโยคคำถามตัวแรกนะคะ เป็น does นะคะตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ จากนั้นตามด้วย Tammy ก็คือประธาน แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่เป็นช่องหนึ่งธรรมดานะคะจำไว้ว่าจำได้ไหมคะว่าประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามกริยาจะต้องอยู่ในรูปของธรรมดา ไม่มีการเติม s หรือ es ใดๆส่วนที่เหลือคือเหมือนเดิมแล้วก็เติมแค่ question mark นะคะ จบประโยคถ้าเป็นประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธ อย่าลืมที่จะใส่จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ และที่สำคัญเมื่อเราเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม เราจะต้องใส่เครื่องหมาย question mark ให้เรียบร้อยนั่นเองนะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกในสไลด์ต่อไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะเป็นการทดสอบความเข้าใจของพวกเราด้วยว่า พวกเราเนี่ยมีความเข้าใจในสิ่งที่เรียนเนี่ยมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะคะ ต่อไปขอให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดของนักเรียนขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนคำสั่งนะคะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ เขียนวันที่วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันพุธใช่ไหมคะ Today is Wednesday นะ ก็เขียนวันที่ไปให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนคำสั่งค่ะ จงเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้ ให้เป็นประโยคปฏิเสธ และคำถามให้ถูกต้องนั่นเองนะคะโจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่า Sarah goes to the park every day นะคะ Sarah goes to the park every day อันนี้คือประโยคบอกเล่าที่โจทย์ให้มานั่นเอง หน้าที่ของนักเรียนก็คือทำประโยคในข้อที่ 1 นี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนั่นเองค่ะครูให้เวลา 3 วินาทีในการเขียนโจทย์นะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่ทัน นักเรียนก็สามารถ stop สไลด์นี้ไว้ได้เลยนะคะ three two one go ไปต่อค่ะ number two นะคะ เขาบอกว่า Teacher G buys a new car today นะคะ ประโยคบอกเล่าเช่นเดียวกันค่ะนะหน้าที่ของเราก็คือทำให้เป็นประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ three two one next. Number three. John plays football after finishing his homework. เหมือนเดิมค่ะ I will count down now. Three, two, one. Next. Number four นะคะ โจทย์คือ Jane walks to school every day. Jane walks to school every day. Three, two, one. And next. Number five. Mike eats an apple every morning. Mike eats an apple every morning. Three, two, one. Next. สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเขียนโจทย์นะคะ ลองทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการจบนะคะ เสร็จสิ้นบทเรียนในเรื่องของการเติม s หรือ es ท้ายคำกริยานั่นเองนะคะ ครูหวังว่าพวกเราคงจะเกิดความเข้าใจนะคะ ในการ เรียนในครั้งนี้นั่นเองนะคะ หากนักเรียนนะคะมีข้อสงสัยนะ สามารถทักไลน์มาหาครูได้เสมอนะคะ รวมถึง Facebook หรือโทรหาครูก็ได้นะคะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ ครูก็อยากจะให้เรานะ ตามส่งงานนะคะ ให้ครบกันด้วยนะคะ เพราะยังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ได้ส่งงานของครูนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ See you again next time. Bye.